อยากให้พูดถึงงานเมืนี้หน่อยครับเบ้าบังก์ก็เป็นครั้งแรกนะครับที่เบย์ุสเราเนี่ยครับมีการเปิดตัวที่ประเทศไทยเป็นครั้งแรกนะครับก็ถือว่าเป็นโอกาสที่ดีในการที่จะแจ้งให้กับทุกท่านทราบว่าเราเป็นแบรนด์อะไรมาจากไหนนะครอย่างสุดท้ายที่ผลเราวันนี้ครับเป็นอะไรยังไงบ้างครับส่วนใหญ่กลุ่มหลักๆของเราที่มีนะวันนี้นะครับจะเป็นกลุ่มเกี่ยวกับอารท่องเทนะครับซึ่งก็ได้ต้องตามเนี่ยครับเป็นกีเเตอร์นะครับแล้วก็ค่อนข้าง เหมาะสมมากๆด้วยจากไลฟ์สไตล์ของเขาเนี่ยหรือว่าแบสกับแบรนด์เบสุดมากๆด้วยจากเราเนี่ยครับจนแบสที่เล่นกับเอ่อเนเบสสองพิลเซอร์อยู่แล้วอย่างไฮไลท์ของงานวันนี้ครับอะไรบ้างไฮไลท์ของงานวันนี้ก็จะมีการเปิดตัวพิเซเตอร์คนแรกของประเทศไทยเลยนะครับแล้วก็หลังๆก็จะเป็นการเปิดตัวโปรดักที่เราเห็นว่าเราจะไปในทิศทางไหนกำลังขามั่นใจแล้วก็ยิ่งได้เราจะมาด้วยเนี่ยยิ่งมั่นใจมาด้วยนมาเดือนด้วย วันนี้ครันเปิดกวางใช่ไหมครับเป็น <ic> อย<ะ>่งรเตวตงเปนรครับเารามีตวตรจให้ทุกรเลยนะครับมีทั้งแบบสปนะครับแบบข้อหรือหรือว่าจะเป็นแบบตัลิปที่มีดีไซน์ที่แล้วแต่คนใอเลยเขาเลือกมาให้อมับวนี้เปิดตัวเนครับเอองได้รับอย่างที่แจ้งไปนะครับเรารับด้วยมีไลฟ์สไตล์ที่ไลฟ์รีนะครับแล้วก็ รัมกมากๆนะครับเพราะฉะนั้นแฟน,นเบซุสเนี่ยจึงเลื้ยงน้องเข้ามาเพื่อให้เพื่อผลักดันแบรนด์เบซุมมงเราให้ไปน,นี่เ,เพื่อคอนทั่วรลกโอ้อดีใจดีใจมากขอบคุณพี่เบซุสมา,มาก,กครับผมที่ให้เกียรติผมได้มาทําหน้าที่เป็นพิสิเตอร์คนแรกของประเทศไทยด้วยสําหรับแบรนด์เบซุสนะครับผมก็ดีใจมากๆแล้วเอาจริงๆด้วยไลฟ์สไตล์ของผมอย่างที่พี่เขาได้บอกว่าในช่วงนี้ผมอาจจะ หมุกพุ่นอยู่กับเรื่องเพลงค่อนข้างเยอะแล้วเราอาจจะมีโอกาสได้ใช้หูฟังบ่อยทางไลฟ์สไตล์หรือว่า mm hmm. เราเป็นคนที่ชอบออกกําลังกายอะไรเงี้ยผมทาง brand based, แบรนด์เบสิกก็มีสมาร์ทแการเจตที่เขาท้านจะตอบโจทย์ไลฟ์สไตล์ตัวเรา mm hmm. มากๆพอสมควรอย่างแกาเจตที่เราใช้บ่อยครับถ้าบ่อยแล้ว, mm hmm. ถ,ลวถ้าบ่อยช่วงนี้ก็เอาเป็นตัวที่ผมค่อยเลยคนระับเป็นโบวีเอชวัตัวนี้ครับผมเพราะว่าอย่างที่ผมบอกคือช่วงนี้ผมค่อนข้างหมุกพุ่นอยู่กับเรื่องเพลงไงครับผมทั้งทําเพลงห mm hmm. รือว่า มีแฟนมิเติ้งอะไรอย่างเงี้ยนำเพลงของคนอื่นมาร้องเราก็ต้องฟังเพลงขอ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 งเราหรือว่าของพี่ๆคนอื่นด้วยเราก็เลยต้องใช้สมาธิจดจ่ออยู่กับเพลงค่อนข้างเยอะสําหรับตัวโบวี่ในช่วงนี้ตัวเด็กเขาจะมีระบบตัดเสียงกวนด้วยมันเลยทำให้เราสามารถโฟกัสกับเพลงได้แบบร้อยเปอร์เซ็นต์ด้วยใช่ก็ดีใจวีทั้งขับผมน่ารักคือุท้ายอยู่แล้วผมไม่ว่าจะไปทํางานประเภทไหนพี่ๆเขาก็คือของซัพพอร์ต อย,า,ยากทุก,กคนค,นนครับทาบมาจากการในวันนี้นรันมีความคาดหวังมักจริงๆความคาหวังอเราต้องการให้คนไทยนะครับรู้จักบเบุแล้วก็ระมัดเลยนกอ่นชื่อเบสุดได้ถูกต้องครับ <c oughs> แล้วก็มีน้องกราฟเข้ามาช่วยเป็นคนเป็นกระปอกเสียงที่ใหญ่มา,มากๆ้วยนะครับ รครับ,รบในงานนะครับก็จะมีโปรโมชั่นคือซื้อสินค้าชิ้นแรกนะครับลด10%ของที่นะคุณไปลด25%อะไรพวกนู้นทั้งงานลดประมาณนี้เลยแล้วก็ตัวดักรที่เราเลือกมาเนี่ยจะเป็นตัวดักรที่เราคู่บิสมิสไปกันไปโดยสุดท้ายครับอยาก <มา S 1> ให้ฝนะากอะไรก็เบสุดเอาไปสินะครับผมแล้วก็ถ้าคิดอะไรไม่ออก แล้วเบนกกกกัััับบบอีนคครรผม็ขอฝากแบรนด์เบสซูสไปด้วยนะครับผมก็สําหรับใครที่ไลฟ์สไตล์นะผมชอบดูหนังฟังเพลงเล่นเกมนะครับผมเรียกว่าตอบโจทย์ไลฟ์สไตล์ทุกคนมากๆเลยนะครับผมเนี่ยก็ขอฝากแบรนด์เบสซูสไปด้วยเอาความใจทุกคนด้วยนะครับผม